เดินเที่ยวชมอะไรนะ ดอก เขาเรียกดอกอะไรเนาะนี่ ดอกผักเสี้ยนเหรอ ใช่ไหม บรรยากาศ ฮะ จะไปถ่ายลงสี ใครจะมาสีข้าวบ้านวารุณีมาเลย แดนเทวดา ค้าข้าว ก็จะมีกระสอบข้าว มีนี่ตาชั่ง ตาชั่ง สมัยวารุณีเป็นเด็กใช้นะ ตาชั่งนี้ถังข้าว เก้าอี้นั่ง ลูกคิด ถ้วยน้ำชา นี่ เทวดาค้าข้าวค่ะ อันนี้บ้านเทวดา ดอกไม้ หน้าบ้าน ต้นไม้ใหญ่ ปึ๊บ สวนดอกไม้ อันนั้นเขากำลังเริ่มทำก่อสร้างขึ้นเพิ่มอีกเนาะ นี่มุมรับแขก เป็นไม้เก่าไม้โบราณนะทุกคน นี่ทางขึ้นบ้าน ประตูบ้าน นั่งรับแขกได้ โอ้ย ใครเอ่ย มาดีดกีตาร์ให้ฟังอยู่เนี่ย อยู่ที่ครัวซองคลาสสิก นี่เจ้าของร้าน <laughs> ไปค่ะทุกคน ต่อไป ต้นนี้ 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 วารุณีนำเสนอ ต้นไทร โอ้โห ต้นไม้อยู่ต้นใหญ่ๆ เลย อยู่ห้องน้ำ ห้องน้ำนะคะทุกคน ต้นใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย